ลืมกันไง มันลืมกันมันนานๆทีเอ๊ะฉันพูดภาษามอญอยู่ฉันจะไปเป็นญาติกับเขมรกับลาวได้ยังไงนะมันมันสืบไปสืบมามันไม่ใช่นะครับอ่ามันไม่ใช่เพราะในภาคอีสาน เขารวมกันข้ามเผ่ากันหมดแล้วเพราะเขารับเอาศาสนานะครับเขาก็เลยเปลี่ยนแล้วนี่หลักฐานจารึกมอญนะครับอ่าหลักฐานจารึกมอญมันก็ ก็นี่จารึกมอญในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับพศหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ก็จารึกเขาเขียนเป็นอ่ามศ แปดหกสามศกนะครับนี่แปด อันนี้แปดนี่หกนี่สามอันนี้ อ่า อ่าว่าแปลโดย ท่านอาจารย์กังวลนะครับอ่าได้ยินว่าท่านอาจารย์กังวลนะครับอ่า ผมก็มามาเทียบดูนะครับนี่นี่เลขแปดนะครับนี่ขยายให้ดูนี่เลขหกนะครับนี่เลขสามนะครับนะเลขสามเมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะครับ นะครับอันนี้อักษรนี่มันไม่ใช่อักษรมอญนะครับมันเป็นอักษรของ สงฆ์นะครับของพระมหากัจจายนะนะครับอ่า ถ้าเป็นอักษรรอเรือเป็นตัวยูนั่นก็เป็นอักษรของสงฆ์รุ่นรุ่นอโศกนะครับ อักษรสองแบบนี้มันมีมาก่อนพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดแน่นอนเขาเอามาเขียนบาลี นะครับ เพราะว่าในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ด เราไม่มีการใช้บาลีในอินเดียยิ่งอินเดียใต้แล้วใหญ่เลยนั่นแหละครับเราไม่มีภาษาบาลีในอินเดียใต้นะครับอ่า เห็นไหมครับ เนี่ย เรามีอักษรเลขนับอยู่เนี่ยอักษรเลขนับ ก็คืออักษรเลขนับของสยามก็แล้วกัน อ่าก็หมายว่าเขมรก็เอาไปเขียนก็ได้อ่า ถ้า อ่าอันนี้อักษรนี้เอาไปเขียนเป็นภาษาไทยก็เป็นอักษร ไทยอักษรสยามเอาไปเขียนเป็นภาษามอญก็เป็นอักษรมอญก็ได้อ่า แต่มอญไม่ได้ทำ <laughs> มอญไม่ได้สร้างอักษรนี่มันเป็นของสงฆ์เห็นไหมครับมันเป็นของส่วนกลางต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยและแต่ปัจจุบันนี้ทางมอญเขาก็ ออกแบบไปอีกเขาเหมือนพ่อขุนรามนั่นแหละครับแต่ว่าพ่อขุนรามจะจะออกแบบ ตามแบบสงฆ์รุ่นแรกนะครับ ถึงได้เอาไปบรรจุ ในพระไตรปิฎกได้นะครับนี่คือ หลักฐานชาวมอญที่เขาเคยอยู่ในภาคอีสาน นะครับไม่ใช่เหลืออยู่แค่นิดเดียวใน <laughs> ในในปักธงชัยไม่ไม่ใช่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยอันนี้ขอนแก่นนะครับเนี่ยเนี่ย พบที่อ้อฟ้าแดดสองอย่างด้วยนี่ภาษามอญนู่น แถวกาฬสินธุ์เนี่ย ก็อยู่ร่วมกันนะครับเพียงแต่ก็เอามาเขียนเป็นภาษามอญนะครับก็แน่นอนว่าเขาไม่ได้มีแต่พระสงฆ์มอญเขามีทั้ง ฝ่ายฆราวาสอยู่ร่วมกันนะครับเขมรลาวกุยมอญเขาอยู่ร่วมกันนะเพียงแต่ว่า ข้อตกลงให้ ให้มีภาษาไทยกลางให้เป็นภาษา ภาษากลางนะครับอันนี้ผมขยายมานี่เลขแปดผม ผมต้องไปสืบมาแล้วก็ส่งไปให้